บรรยายร่วมกันที่ซานติอาโกเบร์นาบิวครับบ้านของเรอัลมาดริดครับ
บรรยากาศนั้นสุดพิเศษจริงๆสำหรับทีมที่ยิ่งใหญ่อย่างราชันชุดขาวครับ
อิสโก อ่านเกมขาดจริงๆครับแล้วก็ดักเอาไว้อย่างยอดเยี่ยมครับ อิสโก อ่านเกมขาดนะครับแล้วก็ตัดบอลออกไปได้ อาร์ตูโร วิดาลอิสโก ผู้ตัดสินตะโกนแล้วว่าฟรีคิก เล่นได้ยอดเยี่ยมมากครับเอาบอลคืนมาได้แล้วนะครับเป็นช่วงเวลาที่สำคัญจริงๆผู้ตัดสินชี้ไปในจุดที่เป็นฟรีคิกครับ พวกเขาต้องพยายามหาเพื่อนร่วมทีมที่วิ่งทำทางครับ เล่นจังหวะนี้ได้สวยครับแล้วก็ได้เปิดบอลครับไม่มีอะไรเลยครับบอลหลุดเสาออกไป สำหรับเกมในวันนี้นะครับคุณผู้ชมทุกคนนั้นมองไปที่เรอัลมาดริดครับเป็นการฟาวล์ครับผู้ตัดสินให้ฟรีคิก โมดริชการเล่นเกมรับนั้นทำได้ดีครับ อันตรายที่เกิดขึ้นลดลงไปแล้วมีพื้นที่แล้วนะครับตอนนี้ แล้วจังหวะนี้ซัดครับทำพลาดครับผู้รักษาประตู ปล่อยให้บอลเข้าไป
จังหวะนี้ถือว่าหายนะชัดๆ
ผลออกมาล่าสุด หนึ่งศูนย์ ครับ อาลาบา ถ้าหากคุณไปถามแฟนบอลทั่วโลกในวันนี้นะครับว่า ให้บอกชื่อทีมที่ดีที่สุดในโลกนะครับผมเชื่อว่าเกินครึ่งครับต้องเลือกเรอัลมาดริดครับ
ใช่เลยครับถือเป็นทีมที่ยิ่งใหญ่อันดับหนึ่งของโลกอย่างแท้จริงสำหรับทีมราชันชุดขาว
น้ำหนักบอลนั้นสุดยอดจริงๆครับโกเมสโอ้โหผ่านผู้รักษาประตูได้ครับแล้วก็ผ่านเสาไปด้วยครับ เอสเซียง อาลาบา เบล มีทางเลือกให้คนที่ครองบอลได้เล่นนะครับผ่านได้แย่นะครับก็เลยเสียการครองบอลครับเป็นลูกทุ่มจะเป็นลูกทุ่มของพวกเขาครับ อ่านเกมขาดนะครับแล้วก็ตัดบอลออกไปได้ เซคิโอ ลามอส เจมส์ ทักษะนี้สุดยอด เปิดได้เยี่ยมจริงๆครับโอ้ตำแหน่งการเปิดบอลดีครับแต่พอเปิดแล้วไม่ดีครับผู้รักษาประตูจัดการได้ครับ เขาได้ใบเหลืองติดตัวตั้งแต่ต้นเกม
เขาต้องระวังนะครับทุกครั้งที่เข้าปะทะต้องทำให้มันขาวสะอาด
คาวาฮาว เสี่ยงเหมือนกันครับ จังหวะสไลด์ในเขตโทษโอ้โหดูกองหลังทำสิครับ จังหวะหนึ่งต่อหนึ่งนี่เขาเอาชนะได้หมดครับใครมาเจอกับเขา เอาละครับน่าจะเป็นโอกาสครับ พวกเขาต้องพยายามหาเพื่อนร่วมทีมที่วิ่งทำทางครับมาเรโอโกเมส เข้ามาแล้วครับปะทะกันหนักนะครับแต่ว่ากองหลังได้บอล สกัดโดยอาร์ทูโร วิดาล เบนเซม่า อองรี เซคิโอ ลามอส สองคนนี้ประสานงานกันได้ดีครับ เขาจะสามารถป้องกันได้ไหมครับ เป็นครึ่งแรกที่ดีของเรอัลมาดริดครับทุกอย่างเป็นไปตามแผนของพวกเขาขึ้นนำเอาละครับพักครึ่งครับคุณวิศักดิ์มีประตูเกิดขึ้นแล้วนะครับ คุณคิดว่ามันจะดีกว่านี้ไหมครับในครึ่งหลัง
ผมคิดว่าน่าจะได้ไม่คิดว่าคุณภาพนั้นใกล้เคียงกับสิ่งที่เราคาดหวังกันเอาไว้นะครับ แต่ก็คงมีประตู
เบล คริสเตียโนโรนัลโดโมดริช กาเรตเบล เออจังหวะนี้จะมีอะไรไหมครับไม่มีปัญหาสำหรับผู้รักษาประตูครับ น่าดูจริงๆครับอาร์ตูโร วิดาล ทุ่มครับ โมดริช ผู้ตัดสินให้เรอัลมาดริดได้เตะมุม วิดาลพวกเขากำลังนำอยู่นะครับก็น่าจะหนีไปเป็นสองลูกครับ
แน่นอนครับโอกาสลุ้นขึ้นนำห่าง
พวกเขาได้มีโอกาสครองบอลนะครับแต่ว่าครั้งนี้ก็ปล่อยมันหลุดลอยไปครับเซคิโอ ลามอสนั่นแหละครับเขาก็ไม่ค่อยพร้อมเท่าไหร่นะครับแล้วก็ยังเสียความมั่นใจอีกด้วยครับ
ผมอยากเห็นนักเตะเล่นเข้าฟอร์มของตัวเองนะครับแต่ว่านักเตะก็ต้องทุ่มเทให้มากๆ
พยายามที่จะเก็บบอลเล่นครับแต่บอลหลุดไปแล้ว เบล เข้ามาป้องกันทีมได้ดีครับไม่งั้นโดนแน่ครับ พอตัดบอลได้นะครับก็ถือว่าสำคัญต่อทีม พ็อกบา ดูนะครับพวกเขาเล่นกันอย่างรู้ใจจริงๆ เจมส์ อาร์ตูโร วิดาล เอาละครับเขาสกัดจังหวะอันตรายไว้ได้ มาริโอ โกเมส เจมส์ คริสเตียโน โรนัลโด คาริม เบนเซม่า เบล คริสเตียโน โรนัลโด ได้ลุ้นครับโอกาสมาแล้วก็คงไม่ทำอันตรายผู้รักษาประตูเท่าไหร่ครับ แย่งกันเพื่อครอบครองบอลครับแต่ว่าเขาเสียกับกองหลังนะครับซึ่งมีพลังเหลือเฟือ เจมส์ กาเรตเบล อาตูโร ฟิดาลเทอรี่ อองรี ตัดบอลได้ครับทำได้ดีครับหยุดเกมรุก อาราบา เป็นความพยายามในการยิงประตูครับแต่มันไม่ดีเลย เรอัลมาดริดครับมีประตูอยู่ในมือแล้วนะครับสกอร์ยังไม่เปลี่ยนคริสเตียโนโรนัลโดครับแม่เข้าแย่งบอลได้ดีครับ มิเกลเอสเซียง ฮุมเมลส์ พ็อกบา วิดาล เทอรี่ อองรี เรอัลมาดริดได้ลูกทุ่ม
There will be an extra two minutes of added time.
อาร์ตูโร วิดาล การเคลื่อนที่นั้นดีมากเลยครับ อิสโก คาริมเบนเซม่า จบแล้วนะครับผู้ตัดสินเป่านกหวีดหมดเวลาเป็นครั้งสุด ไล่